こんにちはสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จินอยู่ที่ไหนของประเทศญี่ปุ่น พอจะทราบหรือเปล่า ไม่มีใครรู้หรอก เพราะจินไม่ได้บอกใครเลย โอเคนะคะ วันนี้อยากให้ทุกคนดูคลิปด้วยความเพลิดเพลินนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย ลดเครียดได้เป็นดีที่สุดนะคะ เพราะว่าความเครียดเนี่ยเป็นบ่อเกิดของโรคหลายๆโรคเลยนะจ๊ะ วันนี้จินอยู่ที่เมืองเฮียวโก้ค่ะ เฮียวโก้ อ่า เฮียวโก้อยู่ตรงไหนของประเทศญี่ปุ่นเหรอคะ ไม่สำคัญเดี๋ยวจินค่อยๆอธิบายแล้วกัน ตอนนี้เอาของที่อยู่ด้านหน้าเราดีกว่า จินขอรีวิวห้องพักสวยๆให้ทุกคนดูหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าเสียงได้ยินหรือเปล่า แต่คิดว่าโอ้ก็ทำมาหลายไลฟ์แล้วมันก็ได้ยินนะนะ ไม่ต้องเช็คดีกว่า เอาเป็นว่าเรา ทำไปเลย ลุยไปเลย จินขออนุญาตพาทุกคนเดินชมห้อง ว่าแต่ตอนเนี้ย เราอยู่คนเดียวละ ขอถอดแมสบ้างเถอะ ทำไลฟ์แต่ละไลฟ์เนี่ยต้องใส่แมสสองแผ่นอย่างเงี้ยทุกครั้งเลยมันร้อนแล้วก็อึดอัดมาก ขออนุญาตวางไว้ก่อนเลยนะคะ นี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวจินจะพาทุกคนเดินชมวิวห้องนะคะ แต่ว่า ขอปรับเป็นห้อง เป็น เป็น เป็นกล้อง กล้องหลังให้ทุกคนดูก่อนเนาะ โอเค ตึ๊ด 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 เราจะเริ่มตั้งแต่ทางเดินเข้ามาเลยดีกว่าค่ะทุกคน นะคะ เดี๋ยวนะ แอนแน่ ตรงนี้เป็นทางเข้าห้องนะคะ จินขอ โผล่หน้าไป ตึ๊ด เราไม่ได้ใส่แมสนะ เราโผล่ไปก่อนว่ามีคนไหม เอ๊ะ เราต้องกั้นประตูไว้ไม่งั้นเดี๋ยว อ่ะ นี่เลยทุกคน อันนี้เป็นทางเดินเข้ามาที่ห้องพักนะคะ ดูแค่ทางเดินก็สวยงามเลยใช่ไหม ตืดตืดนี่ นี่ประตูเข้าห้องพักนะคะ มันเป็นแบบออโต้จินกั้นไว้ ตืด หลังจากที่เรา เปิดประตูเข้าห้องมานะคะ มันก็จะเจอห้องน้ำ <laughs> เนาะ อ่า เดาได้เลยว่านี่คือห้องน้ำ แล้วก็มีกระจกวิเศษบานใหญ่ ใครสวยที่สุดในปัตตภี เราเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวจินพาคนเดินต่อเนาะ โอเคนี่ เข้าไปที่ห้องพักเลยนะคะ หลังจากเปิดเข้ามาปุ๊บ ก็จะเจอโซฟา ชุดโซฟานี่เลย ชุดโซฟา แล้วก็ นี่แต่งมุมห้องสวยงามเลยนะคะ น่า เดี๋ยวจินจะพาคุณ อ่า ทุกคนไปดูมุมด้านนอกตรงระเบียงด้วยนะคะ วันนี้จริงๆแล้วจินตั้งใจจะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศข้างนอกของรีสอร์ทนะคะ แต่ด้วยว่าฝนมันตกแล้วก็ลมแรงมากๆ เลยก็เลยไม่สามารถที่จะพาทุกคนชมบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดได้ แต่เดี๋ยวจินจะเปิด อ่า เขาเรียกอะไรอะ present ของโรงแรมของรีสอร์ทแห่งนี้ให้ทุกคนดูไปด้วยเนาะ คราวนี้เรามาดูกันว่าในห้องมีอะไรให้บ้าง โอ้โห อืม อันนี้เขาคงไม่ให้เราฟรีหรอก เพราะว่าเขาต้องคิดสตังค์แน่ๆ แต่ตรงนี้น่าจะฟรีหมดค่ะ ก็จะมีชา มีกาแฟให้เราด้วย ตืด นี่ อันนี้อะไร อ๋อ ไปราคา อ่า อันนี้เป็นอะไร อ่า ตู้เย็น เลย จินว่าตรงนี้ก็คิดเงินเราหมดอะค่ะ เราอย่าไปยุ่งกับเขา ตืด ปิดไปเลย นี่เป็นอะไร อ๋อ พวกแก้วต่างๆ ไม่มีอะไร เดินต่อ เดินต่อ ดูซิว่า เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดู อ๋อ เออ ไม่ใช่เรียกกันดิ เดี๋ยวเราค่อยออกไปดูตรงมุมระเบียงเนาะ ตอนนี้ นี่เลยค่ะ สัมภาระจริงตรงนี้ สิ่งที่ขาดไม่ได้ เห็นไหมทุกคน ยาบ้วนปากไปไหนก็พกด้วยนะ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องดูแลตัวเองค่ะ แล้วก็สารพัดวิตามินเลยนะคะ ขนมากัน โอเคนะคะ เดี๋ยวจินพาเดินต่อ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ให้ดูโคมไฟข้างบน โอ้โห เป็นไง สวยงาม เลิศ บอกไว้ก่อนนะคะว่าดูเพื่อความเพลิดเพลินเนาะ อย่าแบบ เอ่อ ดราม่ากันเลยเนาะ จริงๆจินมาทำงาน ถ้าไม่ได้มาแบบทำงานก็คงไม่ได้มีโอกาสมาพักที่พักสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ที่รีบไลฟ์เลยเนี่ย เพราะว่า สี่โมงจินมีนัดคุยกับลูกค้าแล้วก็เริ่มดินเนอร์มื้อเย็นตอนสี่โมง แต่ว่าตอนนี้ที่ญี่ปุ่นก็สามโมงกับครึ่งละ จินต้องรีบละค่ะ จินต้องรีบละ โอเค เดี๋ยวเรามาดู อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นอะไร อ๋อ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า ตรงนี้ มุมนี้ โอ้ ว้าย วันนี้ก็แช่ห้องนี้แหละให้ตัวเปื่อยไปเลย นี่ แล้วก็มีห้องอาบน้ำตรงนี้ด้วยนะ โอ้โห อยากยกไปที่บ้านจริงๆเลยทั้งหมดเลย ให้แบบห้องเราเป็นแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ไอ้ฉันจะเจ้ากระจกวิเศษ <laughs> มาเจอกันอีกแล้วนี่ก็ บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว เดี๋ยวมาดูเขามีอะไรให้อีก อืม ก็เหมือนทั่วไปนะคะ ก็จะมีแชมพูครีมอาบน้ำครีมนวดสบู่ แปรงสีฟันยาบ้วนปาก ผมสำลีหวีที่ขัดตัว มีน้ำตรงนี้ให้สองขวดนะคะ แล้วเมื่อกี้เห็นที่โซฟานู่นสองขวด มีน้ำให้สี่ขวดเลยเลิศ แล้วก็มีที่เป่าผม โอ้ ทำของเขาพังป่ะ โอเค ห้องอาบน้ำก็ใหญ่โต กว้างขวาง กว้างขวางค่ะ ต่อไปเรามาดู มุมที่เราจะเกิดกิ้งวันนี้ <laughs> จะกลิ้งให้แบบ ดูดิ มันใหญ่มาก กิ้งยังไงก็ไม่ตกอ่ะ เออ เอาเข้าไปนะ กระจกมันเยอะจริงๆ มีกระจกทุกมุมเลยนะคะ ดูห้องพัก นี่ นะ ไหมคะ มันก็สวยงามเลย มีทีวีตรงนี้อีกเครื่องหนึ่งนะ คนเดียวนี่ถือว่าห้องพักกว้างเลยนะคะเนี่ย ดูแบบเหงาไปเลย ไป เราไปดูด้านนอกซิ เดี๋ยวจินจะบอกว่าตอนนี้จินอยู่ตรงไหนนะคะ จุดที่จินยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย คือเฮียวโก เฮียวโกนะคะ ส่วนตรงนู้นนะคะ ทุกคนเห็นตรงนู้นไหม ตรงนู้นนะคะ เป็นท่าเรือโอซาก้าค่ะทุกคน มุมตรงนู้นเลยนะคะ ทุกคนเห็นฟ้าไหมอะ มันมืดมากเลยนะคะ เออ ตรงนู้นนะคะ เป็นท่าเรือโอซาก้านะคะ ส่วนจุดที่จินยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย อ่า บนระเบียงของรีสอร์ทแห่งนี้ชั้นแปดเนาะ อ่า เขาเรียกว่าเฮียวโก ทางนู้นก็เรียกว่าโคเบนะคะ ตรงมุมนู้นจะเรียกว่าโคเบเนาะ ไหมเงียบเหงา ช่วงนี้นะคะ จริงๆมันเป็นช่วงเทศกาลวันหยุด ปกติเนี่ย คนจะเยอะมาก แต่ว่าด้วยความที่เขาขอความร่วมมือให้คนไม่เดินทาง นอกจากมีความจำเป็นจริงๆอะนะคะ ต้องทำงานหรือว่ามี plan อะไรไว้อยู่แล้วเนี่ย ก็คือสามารถเดินทางได้ เขาไม่ได้ห้าม เพียงแต่ว่าขอความร่วมมือให้ เอ่อ อยู่บ้านกันนะคะ ก็เลยทำให้คนเนี่ย อ่า ออกเดินทางกันน้อยลงนะคะ ให้เห็นบรรยากาศ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ตืดตืดตืดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ความยาวไปนู่นเลยนะ เขาของระเบียง เอ่อ ที่พัก เพราะว่าที่นี่เขาจะจำลองมาเป็นรูปเรือนะคะ เดี๋ยวจินจะให้ดู presentation ของโรงแรมเขาเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องพักที่จินพักอยู่นะคะ เริ่มเย็นนะคะ เข้าไปข้างในดีกว่า วันนี้ที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ต้องบอกว่าที่เฮียวโกสิก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด องศาค่ะ ก็ถือว่าอากาศเย็นเลยแหละ เย็นพอสมควรเลยนะ ทำไมมันปิดไม่เข้า อืม อิช อิช โอเค ร้อย เราเข้ามาข้างในนะคะ แล้วก็ ดูบรรยากาศของห้องไป หมดแล้ว เดี๋ยวจินนี่เปิด ดู Presentation ของโรงแรมให้ทุกคนดูว่า บรรยากาศโดยรวมของ รีสอร์ทเนี่ยเขาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ นะคะ จินมีเวลาอีกแค่อุ้ยไม่นาน แต่จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวตอนอาหารมื้อเย็นเนี่ยจินขออนุญาตลูกค้า ทำไลฟ์ในการโชว์อาหารให้ทุกคนดูเนาะแต่ว่าอาจจะพูดอธิบายเหมือนอย่างทุกครั้งไม่ได้ ประโยชน์เนี่ยเดี๋ยวจินมาอัพให้ทีหลังแล้วกันว่าวันนี้รายการอาหารที่จินกินเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรบ้างหรือสรรพคุณของเขาเป็นอะไรบ้างเพราะจินเองก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าวันนี้เมนูที่ เชฟเขาจะจัดมาให้เราเนี่ยมันเป็นเมนูอะไรนะคะเพราะว่าที่จินจองไปเนี่ยคือมันเป็นคอร์สโอมากาเสะอาหารอิตาเลียนเนาะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมๆกันค่ะก็ตื่นเต้นพอสมควรเนาะ เอ่อ เฮียวโก้หลายคนอาจจะรู้จักแต่ว่าบางคนก็อาจจะไม่รู้จักจินอธิบายคร่าวๆว่าเมืองเฮียวโก้นะคะถ้าพูดถึงจังหวัดเฮียวโก้เนี่ยทุกคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่เนาะ แต่ถ้าพูดถึงโกเบอะไรอย่างเงี้ยหรือฮิเมจิ คนไทยที่มาเที่ยวที่ญี่ปุ่นก็อาจจะคุ้นคุ้นหูกันบ้างนะคะเพราะว่าโกเบอ่ะก็เป็นศูนย์กลางของจังหวัดเฮียวโก้เนาะ แล้วก็นะคะทุกคน เมืองเฮียวโก้เนี่ยได้รับการโหวตให้เป็นอันดับที่ห้าของเมืองที่น่าอยู่ที่สุดของโลกด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นอันดับที่สองของเอเชียเห็นไหมโอ้โห มัน มันเลิศเนาะอืม แล้วก็ เดี๋ยวนะ เอ่อ เขาเรียกว่าติดอันดับ ยี่สิบห้าเมืองสวยที่สุดของโลกเมื่อกี้ที่จินบอกว่าติดอันดับหนึ่งในห้านั่นคือว่า เมืองที่น่าอยู่ของโลกนะคะแต่ว่าเมืองที่สวย ติดอันดับที่ยี่สิบห้าของโลกเลิศอะเลิศเวอร์วังจริงๆแต่ว่า วันนี้นะคะทุกคนจินมาทำงานเนาะไม่ได้ คงไม่ได้มีโอกาสพาทุกคนไปเดินเที่ยวรอบเมืองเฮียวโก้สักเท่าไหร่นะคะก็ถ้ามีโอกาสผ่านตรงมุมไหนสวยๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะถ่ายรูปแล้วก็อัพขึ้นหน้าเพจให้ทุกคนดูนะคะตอนนี้ทุกคนก็ ดู present ของทาง <laughs> โรงแรมเขาไปก่อนเนาะเพราะว่าจินอาจจะไม่มีโอกาสได้พาทุกคนเดินชมดูที่ที่ present ก็จะรู้ว่าทางโรงแรมเขามีอะไรบ้างแล้วก็แต่ละห้องเป็นยังไงรูปทรงของโรงแรมเป็นยังไงเดี๋ยว เอ่อมันคงจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเลื่อนไปดูไปได้เรื่อยๆอะ เออ โอ้ยรู้สึก ก่อนอื่นเดี๋ยวจินขอมาพูดถึงรีสอร์ทหรู หรูต้องบอกว่าหรูมาก สำหรับจินเนาะ หรูมาก มากกว่าไก่ล้านตัวเลย จริงๆแล้วเนี่ย ที่พัก ที่พักที่เนี่ยนะคะ จะต้อง เอ่อ เป็น member คือเป็นสมาชิกเท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถเข้ามาพักได้ แล้วสมาชิกที่จะเข้ามาพักได้เนี่ย จะต้องเป็น member ที่ต้องซื้อ member อยู่ ใช้เงินประมาณ สามสิบ กว่าล้านเยนเลยนะทุกคน ขอ แต่ว่าจินอะไม่ได้เป็นคนเป็นเจ้าของ member เองนะ ต้องบอกว่าเป็นความโชคดี โชคดีมากๆเลยของจินที่ว่า เอ่อ หุ้นส่วนของจินนะคะ หรือว่า เอ่อ เจ้าของบริษัท เป็นหุ้นส่วนใหญ่เนี่ย เขาต้องบอกว่าคุณหมอเนี่ยที่เป็นเจ้าของโรงพยาบาลฟันนะคะ คุณหมออ่ะเป็น member ของ เอ่อ รีสอร์ทใน ในเครือนี้นะคะ ก็คือว่าสามารถไปพักได้ใน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร รีสอร์ททุกที่ในเครือ ซึ่งแบบว่ามีเยอะมากๆเลยนะทุกคน แล้วแต่ละที่มันสวยมากๆเลย สวยแบบ เอ่อ คือ เมื่อก่อนเนี่ย จินนะนะ คือเดี๋ยวก่อน จินอยู่ญี่ปุ่นมาประมาณก็เกือบสิบปีแล้วเนาะ สิบปีกว่าดิ ไม่ใช่ว่าเกือบ สิบปีกว่าๆเนี่ย คือไปมาหลายที่มาก แต่ว่าไม่เคยรีวิว หรือไม่เคยทำไลฟ์แบบเนี้ย ให้ทุกคนดูเลย เห็นไหมทุกคนเนี่ย ตอนนี้มันเริ่ม เริ่มต้นของคลิปวิดีโอ เดี๋ยวจินให้ดู ก็คือด้านนอกเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าล่องเรืออย่างนี้ได้ด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้วันนี้มันทำไม่ได้ แล้วก็เนี่ยค่ะ ตัวอาคารของเขาเนี่ยค่ะ จะเป็นรูปทรงเรือเห็นไหม สวยมากๆเลย ถ้าจริงๆอ่ะ ถ้าอากาศดีนะ ออกไปไลฟ์ข้างนอกเนี่ย จะสวยมากเลยนะคะ เสียดายจริงๆ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนก็ดู เอ่อ คลิป present ของโรงแรม โอ้ย สวยมาก เห็นไหมคะทุกคน ตอนนี้จินน่าจะอยู่ตรงกลางๆลำชั้นแปดนะคะ <laughs> กลางๆลำของรีสอร์ทนี่เลย นั่นแหละค่ะ พูดถึงเรื่องว่าทำไมจินถึงมีโอกาสได้มาพักที่นี่ก็เพราะว่าต้องกราบขอบพระคุณงามๆคุณหมอเลย เพราะว่าคุณหมอเนี่ยเป็น member แล้วก็เจ้าของ member เนี่ยสามารถจองที่พักให้ใครอ่ะไปพักก็ได้ โดยที่เจ้าของ member ไม่จำเป็นต้องมาด้วย เราก็เลยมีโอกาสที่เวลาจินไปไหนต่างเมืองนะคะ ก็จะได้พักรีสอร์ทเขาเรียกว่า private resort คือเป็นรีสอร์ทส่วนตัว ก่อนหน้านี้เนี่ยจินก็ไปมาหลายที่นะคะ คือจะว่าไปแล้วเนี่ยจินอะไปพักตามรีสอร์ทเนี่ยมากกว่าเจ้าของ member สิ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยเขาก็ทำงานเนาะ เขาไม่ค่อยได้ไปไหนหรอก แต่ว่าจินเนี่ยต้องเดินทางไปพบลูกค้าต่างเมืองบ่อยๆนะคะ ก็เลยเป็นความโชคดีสุดๆ ต้องกราบงามๆ กราบขอบพระคุณคุณหมอเลย นะคะ แล้ววันนี้เนี่ย มื้อเย็นนะคะ อย่างที่จินบอกว่า เป็นโอมากาเสะอาหารอิตาเลียน จะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนเย็นเรามารอลุ้นไปพร้อมกันกับจินเนาะ เออ ก็ จริงๆแล้ววันนี้ไม่มีอะไรมาก พาทุกคนชมห้องพักที่ เอ่อ จินมาทำงานนะคะ ที่เมืองเฮียวโก้วันนี้ดูสิสวยมากเลยค่ะ ทุกคนดูจริงๆถ้าได้เป็นล่องเรืออย่างนี้เนาะ แล้วก็แบบถ่ายคลิปด้านนอก ก็คงสวยมากๆเลย แต่ว่านะ ไม่เป็นไรเนาะ ทุกคนไว้ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเรามาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ช่วงบรรยากาศอากาศดีๆนะคะ จินก็จะพาทุกคนเดินชมข้างนอก แต่ว่าวันนี้อ่าชมคลิปเห็นไหม เขาจบคลิปไปแล้ว เดี๋ยวจินหันมาคุยกันดีกว่านะคะ ปึ๊ด โอเคค่ะ ทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้นะคะ คลิปจินอยากให้ทุกคนเนี่ย ฟังแบบเพื่อความเพลิดเพลินตรงนี้มันมืดไป จินขอมายืนทางนี้ดีกว่า จานจานจานจินขอมายืนตรงนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวจินอ่ะจะต้องไปเตรียมตัวในการที่จะไปพบลูกค้าแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าเราไลฟ์ในห้องอาหารเนี่ย เขาจะอนุญาตหรือเปล่า แต่ถ้าเขาไม่ห้ามหรือเขาอนุญาตนะคะ จินก็จะไลฟ์ให้ทุกคนดูรายการอาหาร อ่า โอมากาเสะอิตาเลียนวันนี้นะคะ แล้วก็ตื่นเต้นไปพร้อมกับจินเนาะ อ่า วันนี้จินพกอะไรมาเดี๋ยวให้ดูนะ ให้ดูว่าวันนี้เราพกอะไรมาบ้าง นี่เลย ขาดไม่ได้ เครื่องวัดออกซิเจนนะคะ นี่จินพกด้วยตลอด แล้วก็ เครื่องวัดอุณหภูมิค่ะ เสียบนะคะ เครื่องวัดอุณหภูมิ แล้วก็น้ำยาบ้วนปาก ไม่ <laughs> มีอะไรแล้วค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ กาดอย่าตกนะคะ อ่า วันนี้ที่จินถอดแมส เพราะตอนนี้จินอยู่คนเดียวเนาะ จินอยู่ห้องคนเดียวมันไม่ ไม่ ไม่ต้องใส่แมสก็ได้ แต่ว่าถ้าจินออกไปข้างนอกจินก็ต้องใส่แมส แต่ในห้องอาหารเนี่ยของเย็นนี้ไม่รู้ว่าเขาจะอนุญาตให้เราถ่ายคลิปหรือว่าทำไลฟ์อย่างนี้หรือเปล่านะคะ ยังไงก็คอยติดตามนะคะทุกคน วันนี้ถ้าใครที่เข้ามาดูย้อนหลังหรือดูไลฟ์นี้อยู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จินด้วยนะคะ แล้วก็อ่าเดี๋ยวเย็นนี้เราเจอกันที่ห้องอาหารนะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้จินจะพาทุกคนไปที่ไหนก็คอยติดตามกันนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ มาตาเน อาโตเดเน ซาโยนาระ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคน